ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบดูหนังเป็นงานอดิเรก เป็นคนฉลาด มีน้ำใจ และเพ้อฝัน
อ่ะมาช่วงนี้ดีกว่านะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ จะพาไปหาณเดชน์และก็ยาย่าเออ
ค่ะ ได้
คือทั้งคู่เนี่ยก็เมื่อวานนี้ก็เป็นตอนแรกของเขาใช่ไหม
ใช่รอยฝันตะวันเดือด
แบบ ใช่แล้วก็คืออย่างในตอนของณเดชน์กับยาย่าจะเป็นแนวแบบบูบู เพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นไปแล้วว่าทั้งคู่มีการแบบว่าเตะต่อยมีการแบบว่าซ้อมตีลังกาฟันดาบแต่ว่าหารู้ไหมเขามีแบบว่ามุมโรแมนติกด้วยนะคะ
อ่า
ร้องเพลงเมื่อวานเพิ่งเปิดเพลงของณเดชน์เลยอะ
เหรอ
ในใช่
อ๋อในในที่จัด
เพิ่งเปิดเพลงในวิทยุ
ไหนเป็นยังไงฟังซิ
เขาร้องเพลงกันด้วยนะคะซึ่งเพลงนี้เนี่ยชื่อว่าแล้วเราจะได้รักกันไหมค่ะภายใต้การทำงานนะคะของ Chandelier Music ค่ะสุดยอดโปรดิวเซอร์นั่นก็คือพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นั่นเองนะคะก็อาจจะได้เห็น เอ็ม วี สมบูรณ์แบบเนี่ย บ้างกันบ้างแล้วเห็นไหมน่ารักเนาะ
โอ้น่ารักมาก
เป็นการเรียกน้ำย่อยเนี่ยนี่เป็นภาพเรียกน้ำย่อย
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังทำผมทรงนี้กันบ้างดีกว่า
น้องปูทำได้น้องปูทำได้แต่อย่าแนะนำพี่ไก่
โอ้ไม่ไม่ได้ค่ะ
ภูมิกลัวเป็นแบบ
<laughs> ไม่รอดค่ะพี่ไก่
ทำแล้วภูมิจะกลายเป็นแบบชิสุหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูกลายหนูกลายพันธุ์อะ
แต่ร้องเพลงเพอทั้งคู่เลยอ่ะ
ใช่
โอ้โห ฟิน
โอ๊ยตายแล้ว
น่ารักอ่ะ
อ่าหวาน
ดูสิ
เฮ้ย
ขนลุก อะไรอ่ะ
ไม่ไม่แล้วเมื่อคืนตอนดูในละครนะพระเอกรักนางเอกมากเลยนะไปแอบตามดูอยู่ไกลๆไม่ให้นางเอกรู้เลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
คือแบบ คือรักมากอ่ะเข้าใจป่ะ
อืม
แบบอินเหมือนเขารักเหมือนเขารักเราอ่ะ
เข้าใจเลยอะ เข้าใจเลยพอเวลาดูละครแล้วแบบ
เฮ้ยบอกว่า แบบอ้า
นี่
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร
อินอินทั้งสองคนเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะอิน
โอ้โหภูมิ
เออ
อินณเดชน์มาก
อินนะอิน
แต่น่ารักเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบเดี๋ยวนี้นะพี่เก๋เห็นนะดาราช่องสามนะคะครบเครื่องทุกคนอันนี้พูด
เออ
ใช่
ค่ะ
จริงแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมเบื้องหลังพวกเขาทำงานหนักมากไม่ใช่แค่
อืม
อ่า
ถ่ายทำละครแล้วต้องไปแบบว่าพยายามให้ตัวเองเป็นอีกตัวหนึ่งในละครได้แต่ต้องร้องเพลงได้เต้นได้ฟันดาบได้ฝึกทุกอย่างได้
รอบ
ใช่ค่ะ
คือมันไม่ใช่ง่ายๆเลยที่คุณเห็นว่าโอ้โหสุดท้ายเขาได้รายได้เยอะเป็นคนดังแต่
ด้าน
ค่ะ
กว่าจะมีวันนี้
ถูก
รู้ไหมว่าเขาสู้มากมีวินัยมาก
ใช่บางทีพอพลาดขึ้นมาพวกคิวบูคิวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม
เจ็บ
เจ็บนะ
เจ็บตัวอีกต่างหากนะคะต้องยกย่องทีเดียวนะคะ
อื ม ค่ะ
รวมไปถึงผู้จัดเองนี่ก็น่ายกย่องด้วยนะคะเพราะว่าต้องดูแลทุกอย่างกว่าจะเป็นละครขึ้นมาได้หนึ่งเรื่องนะคะแม้พอโดนท้ามานี่ก็ต้องจัดเต็มเหมือนกันนะคะ
จริง นี
เออ่
พี่ปิ่นณัฐนันท์นะคะโดนท้ามาจากมากกี้ค่ะก็เลยนี่แหละพอมากองถ่ายละครฆ่าบดินทร์คราวนี้พี่ปิ่นก็เลยใช้เวลานี้เนี่ยแหละนะคะในการรับคำท้าซะเลย
โอ้โห
งานนี้นะคะ ลูกรักคนอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นแมทภีรนีย์นะคะหรือว่าเอ็มอภินันท์จริงๆเนี่ยจะต้องถ่ายทำฉากที่เอ็มเนี่ยนะคะจะเข้าไปลวนลามแมทในขณะที่กำลังรำอยู่นะคะแล้วก็มีพี่ต้นจักริดด้วยเข้าไปวางมวยปกป้อง
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
ค่ะ
<coughs> เป็นเหตุการณ์แบบว่าแทรกคิวเข้ามาแบบนี้นะคะ ทุกคนลืมบทตัวเองหมดเลยค่ะ
อ่าตายแล้วตายแล้ว
จับไม่ได้ก็เลยต่างต่างคนนะคะ ต่างก็ช่วยกันหยิบกันมาคนละถังสองถัง
เอาเหมือนจะเล่นสงกรานต์เลยแบบว่าจะราดน้ำ
อ่า ช่วยกัน
ยกมือไหว้ก่อน
ราดแม่ปิ่นนั่นแหละนะคะนี่ก็ดูแม่ปิ่นก็ตั้งใจเตรียมตัวให้ถูกราดเต็มที่เลย
เหรอ
ต้องไหว้ก่อนด้วย
เห็นไหมเหมือนบอกสงกรานต์เวลารดน้ำผู้ใหญ่อะ
ขอขมาก่อนนะ เพราะน้ำมันเย็นมากกติกก็
โอ้
นี่ นี่แต่อันนี้ราดแบบว่าราดแบบเกรงๆนิดนึง
แม่ปิ่นนิ่งเชียว โอ
ตอนแรก้เรานึกว่าจะไม่ราด
ยอันนี้ไม่นิ่งแล้ว
จะไม่ราดศีรษะก็คือราดหมดเลย นะคะ ก็นี่แหละค่ะ เรื่องนี้ก็ไปไปทุกกระแสไปทุกวงการอย่างที่เราบอกว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้อ เอ แอล เอส นั่นเองนะคะรณรงค์ให้ตื่นตัวกันนะคะซึ่ง
อืม
ผู้ป่วยโรคนี้นะคะเขาบอกว่าองค์กรที่ดูแลผู้ป่วยโรคนี้นะคะก็ได้รับเงินจำนวนมหาศาลถ้าเกิดว่าคุณรับคำท้าเนี่ยคุณบริจาคแค่สิบดอลลาร์ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รับคุณบริจาคร้อยดอลลาร์อันนี้คือกฎเกณฑ์ของทั่วโลกนะคะแต่ว่าแต่ละประเทศเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันมาแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันทั่วโลกเลยคือการท้าต่อนะคะส่วนใหญ่จะเป็นสามคนไปฟังกันนะคะว่าพี่ปิ่นเนี่ยท้าใครอีกสามคนต่อค่ะ
อืม อืม อืม
อย่างนี้ไม่ใช่ว่าทำตามฝรั่งเขาหรอกนะ แต่ในเมื่อเจ้ากี้เนี่ยท้ามาไม่ทำมันก็นอนไม่หลับอ่ะมันขัดใจอ่ะก็เลยต้องทำนะแต่นี้คนที่เราจะโนมิเนตต่อไปเนี่ย ก็จะมีเอาแพ็คคู่เลยก็แล้วกันน้องแยมกับน้องสายไหมหัวใจปัตตภีต้องทำนะ คนที่สองเนี่ย ไม่ได้เลยต้องพี่ทรงเลยรากบุญเนี่ยแหละ ทำให้ได้นะพี่ทรง ส่วนคนที่สามเนี่ย ข้ามช่องไปเลยน้องแพนเค้ก เขมนิดอืมแต่ถ้ามีคนท้าแล้วไม่เป็นไรแค่ส่งยิ้มหวานๆมาให้อาก็โอเคละ
แม
นี่
่
ข้ามช่องไปเลยนะคะซึ่งในครั้งนี้นอกจากพี่ปิ่นจะถูกราดน้ำแล้วเนี่ยบริจาค
เออข้ามช่อง
ค่ะ
เงินให้กับมูลนิธิ Krobkruakao3ด้วยนะคะแต่ว่าจำนวนเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้บอกมานะเราก็ไม่รู้เหมือน
ค่ะ
อืม
กันค่ะ
นะอ่ะก็ได้ดูพี่ปิ่นโดนราดไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่ตอนต้นรายการเลย เราก็ได้ดูแบบว่าไปนิดนึงแล้วสำหรับเอ่อเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำ Ice Bucket Challenge นะแต่ว่ามันแบบว่าพลาดพลาด
ค่ะ
อ่ะมาแค่สองคนตอนนี้มาต่อแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เออ
All right, here you go. Ice challenge.
เจ็บเจ็บนี่ขนาดดูแล้วนะเรายังเจ็บอีกรอบเลยอ่ะโอ้
อันนี้อันตราย อันนี้อันนี้ตลกอันนี้ตลกอ่ะ
อันนี้ตลกอ่ะ
วาย
อันนี้ค่ะ
ว้ายตกเก้าอี้
โอ้ย คนนี้รากฐานมั่นคงกว่าโอ้
โอ้
โอ้
โอ้ยตาย
โหย
ยอุ้ยดีนะใส่หมวกเอา
แล้วมาทั้งถัง
ใส่หมวกกันน็อก
ไว้อะ
โหยอันตราย
ไว้เอา
วาย
ลงข้างเก้าอี้หมดเลย
ชัดมาก
โอ้ยโหยอันตรายลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ไหว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโหย
เฮ้ยอันนี้กลัว
เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
ว้าย
ถังแตกค่ะอันนี้ถังแตกของจริงนะไม่ใช่
ลองแตก เออถังแตก
ไม่ใช่เงินหมดนะ
ถังแตกเออ
ไม่แล้วพอดูอย่างเงี้ยรู้เลยว่ามันเกิดอันตรายได้จริงๆอ่ะ
เออ ใช่ใช่
ใช่เพราะมันลื่นและเปียก
เพราะในขณะ ลื่นและเปียกแล้วในขณะที่เราจะทำเนี่ยเรามีแต่ความสนุกสนานเราคิดว่ามัน
ค่ะ
ถูก
สนุกถ่ายวิดีโอไว้นะถ่ายคลิปแต่เราแบบ ความประมาทมันเกิดขึ้น
ตัดสิ่งรอบข้าง
ใช
เลยอ่ะโอ้
ออกไปใช่แล้วเวลาโดนความเย็นอะร่างกายเราไม่ได้มีมีพละกำลังขนาดนั้นในการ
่
อืม
ถือหรือว่าจะยกน้ำหนักอะไรแบบนี้นะคะก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
มาอีกหนึ่งอาชีพสุดแนวค่ะสำหรับผู้หญิงอันนี้ดีมากอยากจะรับจ้างช่วงนี้แบบจะต้องไปเป็นอาชีพที่ทำรายได้ดีด้วย
อะไรอะ เหรอ
อะไรอ่ะ
นั่นก็คือการเป็นเพื่อนเจ้าสาว
อ๋อ
อ๋อ
คือเดือนพฤศจิกาเนี่ยบูมต้องรับจ็อบเป็นเพื่อนเจ้าสาวสามงานด้วยกันอ่ะ
เหรออันนี้รับ
โอ้เยอะนะ
ใช่
จ็อบจริงๆเลยเหรอ
อันนี้รับจ็อบจริงๆคืออันนี้บูมแบบเป็นเป็นเพื่อนเขาเลยเป็นเพื่อนเจ้าสาวแต่นี่ค่ะเป็นอาชีพรับจ้างเป็นเพื่อนเจ้าสาว
อ๋อ
อ๋อ
พาคุณไปเนี่ยนะคะลองชุด
อืม
คือเริ่มจากผู้หญิงคนนี้เลยเธอเนี่ยเคยเป็นเพื่อนเจ้าสาวมาก่อนแล้วรู้สึกชอบแล้วก็สนุกในงานแต่งงาน
ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะงานแต่งงานเนี่ยมันมีแต่ความสวยงามนะมีแต่ความโรแมนติกมีแต่สิ่งดีๆอยู่ในงานทำไมนะฉันเป็นแค่เพื่อนเจ้าสาวทำไมไม่เอามาเป็นอาชีพบ้างล่ะ
อืม
ก็เลยลาออกจากงานประจำเลยค่ะมารับจ้างนะคะเป็นเพื่อนเจ้าสาวมืออาชีพ
อ่า โอ้
นั่น
ซึ่งภายในงานคืออาชีพของเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะรับจ็อบเป็นเพื่อนเจ้าสาวบางทีเรามีเพื่อนเจ้าสาวสิบคนแต่ไม่มีใครทำอะไรเป็นเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ว่าเพื่อนเจ้าสาวต้องทำอะไรบ้าง
อืม
ค่ะ
จริง
เธอเนี่ยนะคะเป็นจะเป็นหนึ่งในเพื่อนเจ้าสาวของคุณแต่เพื่อนเจ้าสาวคนนี้เนี่ยนะคะจะหาเวลาว่างค่ะไปเป็นเพื่อนคุณในวันที่คุณเนี่ยต้องลองชุดแต่งงาน
อืม
ค่ะ
หรือว่างานแต่งงานของคุณเนี่ยจะต้องมีคำสุนทรพจน์ใช่ไหมเธอก็จะช่วยเขียนคำสุนทรพจน์ซึ้งๆนี่แล้วก็นอกจากนั้นช่วยเป็นคู่เต้นในงานแต่งงานอีกด้วย
อืม อืม
ค่ะ
คือทำทุกอย่างเหมือนเป็นเพื่อนเราจริงๆ
อืมทำทุกอย่าง อืมอืม
อืม
เสมอเหมือนแต่เปล่า
อ
อื
เป็นอาชีพของ
ืม
ม
เธอรับจ้างเป็นแบบว่า
โอ้ดีจัง
เพื่อนเจ้าสาวดีเนาะ
โอ้ดีมากเลย
ดีอ่ะดีอ่ะ
ดีเนาะเออใช่มันเป็นแบบไอเดียที่แบบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จาก
จริง
เป็นอาชีพได้
อะไรรอบๆตัวแล้วก็เป็นอาชีพได้เลยอ่ะเนาะ
ใช่ เพราะบางทีเพื่อนเจ้าสาวทำอะไรไม่เป็นเลยอ๋อเหรอเออเออซองเอ้ยยังไงนะอะไรช่วยอะไรไม่ได้สุดท้ายเจ้าสาวต้องเพื่อนบูมที่บูมจะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวบูมทำอะไรไม่เป็นบอกมาให้ตัดชุดแบบไงจบ
เออเออ จบแค่นั้นแหละ
เออ
ดีใจที่ได้เกิดเป็นเพื่อนบูมนะจ๊ะ
ทำไมไม่เป็น
อ่ะมาดูข่าวสุดท้ายปิดท้ายในวันนี้นะโอ้กระแสกำลังมาแรงเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
จำได้ไหมคะมันจะมีแบบว่าช่องที่เราจะเห็นกันนะคะมีแบบเราแต่งหน้าแต่งหน้ามาปุ๊บปรากฏรูปสุดท้ายกลายเป็นรูปคนอื่นซะแล้วส่วนใหญ่จะเป็นรูปเซเลบรูปไอดอลบางคน
อืม
ค่ะ
อาจเป็นแนวสวยงามบางคนอาจจะเป็นแนวตลกไปเลยด้วยอ่ะไปดูกันนะคะนี่แหละนะคะอาจจะมีคนในดวงใจที่เราคิดเอาไว้ไงว่าเราอยากจะเป็นคนคนนั้นเราก็เลยพยายามที่จะทำแต่งหน้าแต่งตากันไป
ค่ะ
เออ
นี่
เออเออเออ
<laughs> นะคะเซเลบทั้งคนดังของไทยแล้วก็ต่างประเทศตอนนี้ก็ฮิตไปทั่วโลกเช่นเดียวกัน
แม่บ้านมีหนวด
ค่ะ
แต่งเป็นหญิงแย้
อันนี้
เออนะ
อันนี้ตลก
หญิงแย้แต่งเป็นแม่บ้านมีหนวด
เออ
คุณแฮชแท็กด้วยนะคะว่า make up transformation นะคะก็นี่แหละพอคุณขึ้นรูปแบบนี้ไปแล้วเนี่ยนะแล้วคุณก็แค่แฮชแท็กไปเลยนะ
เออ
รูปของคุณก็จะไปอยู่รวมกันหมดคนทั่วโลกก็จะเห็นหมดเลยนะคะว่า
ไปรวมกัน ใช่
ก่อนหน้านี้คุณเป็นยังไงแล้วคุณแต่งไปเรื่อยๆน่ะแล้วคุณกลายเป็นผู้ตาย
ค่ะ
อ๋อตาย
ละ
นี่เหมือนอยู่นะ
ละ
โอ้โห
มีความเหมือนอยู่
เออเออพอทำเหมือนแล้วดูดีนะ
พี่นาเป็นผู้ พี่นาเป็นผู้ให้กำลังใจเขามากค่ะ
เหมือนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคือพอทำแล้วมันเข้าท่านะ
แต่อันนี้โอเคนะ
อันนี้เหมือน
เออ
เออ
ดูโอเคนี่ไมเคิลแจ็คสันเออ
เอออันนี้ไม่ใช่แล้ว อีตานี่ตลกละอืม
เฮ้ยแต่ไมเคิลแจ็คสันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นผิวสีเหมือนกันนี่อู่นี่หล่อนะ
คล้ายอยู่มาริโอนะ
before เขาก็หล่อ
before เขาว่าคล้ายมาริโอ
เออ คล้ายมาริโออันนี้ก็
คือคุณผู้ชมค่ะภาพข้างบนน่ะเป็นภาพที่เขากำลังแต่งอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นตัวเปรี่ยบเทียบละ
คริสติน ใช
ว่าเขาอยากเหมือนใครอ่า
ถูกต้อง ค่ะคืออันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแอปอะไรพิเศษนะคะแต่ว่าคือด้วยความที่เดี๋ยวนี้แอปทางโทรศัพท์มันเยอะมากคุณสามารถแต่งรูปได้เองหมดเลยอ่ะคือคุณคุณทำเป็นสี่ช่องใช่ไหมแล้วก็เอา
อ่า
ค่ะ
รูปคุณสามช่องแล้วรูปสุดท้ายก็ไปก๊อปรูปดาราอะไรมาแล้วก็มาลงแค่นี้ง่ายนะกลายเป็นปลาเกียวไปแล้วเห็นไหมเออแต่ปลาเกียวตอนโดนต่อยแหกเลย
ค่ะ เออ เออเออเออ เออ เหมือนอยู่นะ
เจ๋งอ่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้ว่าจะไปทำบ้างเดี๋ยวเราลองทำกันไหม
เหมือน
เราบูมอะคิดคน
ดีดี
น้องปูอยากเป็นใคร
ไม่ออก
เอ๊ะกำลังคิดอยู่ค่ะเอาอะไรดีอ่ะ
น้องปูเป็นยาย่า
ว้ายเอาเอาทรงผมเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นีน่าไปหามาให้เดี๋ยวเลือกให้เหมาะเหมาะ
เออทรงเมื่อกี้
เดี๋ยวเอาเชือกฟางมาใส่ค่อยๆตรงนี้
เลย
ว่าเออเออ
สองข้าง
อ้าวเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พลาดไม่ได้เลยห้ามพลาดจริงๆคุณผู้ชมค่ะรายการเราแปดโมงเช้านะคะ
ค่ะ
เพราะว่าวันจันทร์จะมาสอนสูตรทำตำรับเบญจเกสร
โอ้
เมื่อสักครู่ที่เล่าไป
อืม
น้ำตำรับเบญจเกสรที่ทำมาจากเกสรดอกไม้ห้าชนิดคือดอกมะลิดอกพิกุลดอกบุญนาคดอกสารพีแล้วก็เกสรบัวหลวงนะคะ
อ่า
ซึ่งทำออกมาแล้วจะช่วยอะไรช่วยบำรุงหัวใจบำรุงร่างกายแก้ร้อนในแก้ไข้
โอ
จะสอนสดๆใน้รายการเลยคุณผู้ชมทำได้เองเลยอ่า
ค่ะน่าสนใจมากๆค่ะแล้ววันนี้นะคะขอบคุณเครื่องประดับสวยๆของพวกเราจาก
ค่ะ
Bits and Pieces ด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Bit and